สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผมเสี่ยลุงครับเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหาร้อยล้านครับ วันนี้นะครับ แป๊บหนึ่งเช็คไมค์ให้ด้วย สวัสดีทุกคนครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีเย็นๆของวันอะไรเนี่ยเขาเรียก วันวันเสาร์นะครับวันเสาร์ เป็นไงบ้างใครฝนตกบ้างครับอยู่อำเภอแวงน้อยขอนแก่นฝนตกหนักตลอดเลยครับผม อ่าเดี๋ยววันนี้นะครับรอ เอฟ ซี ของเราเข้ามาก่อนนะครับวันนี้จะมา บอกวิธีนะครับ สามเคล็ดลับในการหาลูกค้านะครับ สามเคล็ดลับในการหาลูกค้านะครับอันนี้ถือว่าเป็นหัวใจสำคัญเลยเดี๋ยวรอ เอฟ ซี เข้ามาก่อนนะครับ วันนี้แอบแอบซุ่มอยู่หลังกล้องนะครับแอบซุ่มอยู่หลังกล้องหน่อยเพราะว่า เราไลฟ์แบบกับหัว โอเคเห็นหน้ากันดีกว่าอ่าสวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านครับผมเสี่ยลุงครับเพจคนธรรมดาก้าวสู่อสังหาร้อยล้านครับผมวันนี้เราอยู่ที่ครับห้องทำงานนะครับห้องทำงานของผมนะครับอยู่ที่อำเภอแวงน้อยจังหวัดขอนแก่นของเรานั่นเองนะครับพอดี ช่วง สองสาม วันนี้ฝนอยู่ที่แวงน้อยนะครับจะตกนะครับตกทุกวันนะ ตกทุกวันมันก็เลยกลายเป็นว่า หน้างานบางหน้างานก็หยุดชะงักไปอย่างหน้างานที่แวงน้อยระบบทาสีพวกนี้ก็ต้องหยุดเพราะว่าเราจะไม่ทาสีตอนที่ฝนตกหรือว่า มีความชื้นอยู่ที่ผนังนะครับเพราะว่าจะทำให้สีไม่ยึดเกาะกับผนังดีเท่าที่ควรเดี๋ยวก็จะทำการหลุดร่อนมาอันนี้ก็ งานสีก็หยุดไปนะครับแล้วก็งานกระเบื้องนะครับก็มีปูนิดหน่อยนะครับแล้วก็มาอะไร ออกพรรษาอีกนะครับมันก็เลยกลายว่าหยุดชะงักไปเลยนะครับจะรอ เอฟ ซี ของเรามาก่อน อ่าโอเคเสียงชัดครับโอเคครับผม สวัสดีครับสวัสดีโอ้สวัสดีน้องอาจารย์หนุ่มด้วยครับผมอ่าอาจารย์หนุ่มแล้วใครเข้ามากดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเรามา เข้าเนื้อหากันเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมานะครับพูดถึงสามเคล็ดลับในการที่เราจะหาลูกค้ายังไงให้มาซื้อนะครับบ้านของเรานะครับ ในส่วนของที่ผมเคยแชร์ไปแล้วว่า การการหาที่ดินการหาทำเลการหาแหล่งเงินทุนพวกนั้นนะครับเราก็แชร์กันไปแล้วนะครับแล้วประเด็นสำคัญในการที่ว่าเรานะครับสร้างบ้านนะครับสร้างบ้านนะ ขายนะคำว่าขายเนี่ยมันจะต้องมีคนมาซื้อคำว่าสร้างบ้านอย่างเดียวเนี่ย ผมคิดว่านะครับ เราหาความรู้นะครับ มาบ้างแล้วน่าจะสร้างกันได้นะครับน่าจะหาที่ดินกันได้น่าจะหาแหล่งเงินทุนกันได้ฉะนั้นนะครับผมว่าปัจจัยสำคัญนะครับอีกปัจจัยหนึ่งที่ว่าเราจะต้องนะครับ ให้ไปถึงเป้าหมายที่เราตั้งไว้นั้นก็คือการขายบ้านนะครับเอาแล้วเราจะขายได้ยังไงว่า หาใครมาซื้อหาได้จากไหนนะครับฉะนั้นคือผมจะ เปิดเผยสามเทคนิคนะครับที่ผมใช้ เป็นประจำนะครับในโครงการที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นอาคารพาณิชย์นะครับที่ผมทำนะครับ แล้วก็บ้านเดี่ยวที่แวงน้อยแล้วก็ที่เมืองพลนะครับผมก็จะใช้สามเทคนิคนี้นะครับเทคนิคแรกๆนะครับเทคนิคที่หนึ่งเลยนะครับที่ เอฟ ซี ของเราจะต้องนำไปนะครับไปหาก่อนก็คือนะครับ อันที่หนึ่งก็คือการสำรวจในเขตพื้นที่นั้นๆก่อนนะครับคือเราจะต้องออกไปสำรวจก่อนที่เราจะ สร้างบ้านนะครับเราจะไปเจรจาที่ดินหรือดูที่ดินอะไรไว้เรียบร้อยแล้วนะครับฉะนั้นนะครับก่อนที่เราจะลงมือสร้างนะครับเพื่อเป็นการตอกย้ำความมั่นใจและความ มั่นใจของเรานะครับว่าเราสามารถที่จะสร้างบ้านหรือว่าเอาที่ดินของคนอื่นเนี่ยนะครับหรือเอาเงินของคนอื่นมาสร้างเนี่ยนะครับสามารถที่จะขายได้แล้วนำเงินนะครับไปกลับคืนสู่เจ้าของเงินทุนได้ฉะนั้นข้อแรกก็คือเราจะต้องออกไปสำรวจในพื้นที่แถวแถวนั้นก่อนนะครับว่า มีลูกค้านะครับพอที่จะมาซื้อบ้านเราไหมฉะนั้นมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามหัวข้อนะครับที่เราจะต้องพิจารณานะครับก็คือนะครับผมจะพิจารณาแหล่งงานก่อนนะครับแหล่งงานนะครับแหล่งงานเนี่ยผมจะดูในพื้นที่ตรงนั้นว่ามีสถานศึกษาไหมมีโรงเรียนประจำอำเภอไหมนะครับมีโรงเรียน เล็กๆเนี่ยมากน้อยแค่ไหนนะครับอย่างอยู่ที่อำเภอพลเนี่ยมีโรงเรียนประจำอำเภอสองโรงเรียนแล้วก็อำเภอ เทศบาลเนี่ย เท่าไหร่ สามสี่ โรงเรียนแล้วก็โรงเรียนเอกชนนะครับตั้งแต่อนุบาลถึงป หกเนี่ยสอง สองโรงเรียนนะครับถือว่าเป็นนะครับอำเภอที่ใหญ่นะครับแล้วผมก็จะดูส่วนราชการนะครับในแหล่งงานนะผมจะดูส่วนราชการนะครับอย่างอยู่ที่อำเภอพลเนี่ยจะมีพวกส่วนงานราชการนะครับไม่ว่าจะเป็นสำนักงานพื้นที่เขตใช่ไหมครับแล้วก็ ไขรัฐวิสาหกิจก็จะเป็น ที โอ ที แล้วก็มีศาลด้วยนะครับศาลประจำจังหวัดพลด้วยนะครับแล้วก็มี อะไร ที โอ ที อีกก็มี สาม บี บี มีแคทมีเคอรี่มี ขนส่งไอ ขนส่งไอเอกชนเนี่ยพวกนี้คือมันเยอะไปหมดนะครับฉะนั้นอยู่ที่ตัวอำเภอพลเนี่ยคือมันมันเยอะฉะนั้นให้เราไปสำรวจในพื้นที่ของเราว่าพวกนี้มันมีไหมนะครับมีโรงพยาบาลประจำอำเภอนะครับโรงพยาบาลประจำอำเภอใหญ่ด้วยนะครับ แล้วก็มีหมวดการทางพวกนี้นะครับคือคือให้เราไปสำรวจพวกนี้ก็คืออยู่ในแหล่งทำงานนะครับฉะนั้นแหล่งทำงานนะครับถือว่าสำคัญข้อที่สองที่ผมจะต้องใช้พิจารณาก็คือแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับแหล่งที่อยู่อาศัยก็อาจจะเป็นมีอะไรล่ะ ที่อยู่อาศัยอาจจะเดินทางเข้าออกสะดวกติดถนนใหญ่อย่างเงี้ยอย่างอำเภอพลติดถนนมิตรภาพเชื่อมโยงจาก เป็นสายหลักเลยที่จะเข้ากรุงเทพไปขอนแก่นก็จะต้องผ่านอำเภอพลก่อนแบบเนี้ยแล้วก็ต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกนะครับไม่ว่าจะเป็นรถไฟรถรถไฟเนี่ยอยู่ที่อำเภอพลก็จะมีสถานีรถไฟใช่ไหมฮะแล้วก็อยู่ใกล้เมืองนะครับคือพื้นที่ที่เราจะสร้างเนี่ยหรือว่าอะไรมันอยู่ใกล้เมืองนะครับหรือว่าสามารถเดินทางเนี่ยเข้าตัวเมืองเนี่ย ใกล้นะครับไม่ไกลมากอาจจะประมาณสักห้านาทีสิบนาทีแบบนี้นะครับได้แล้วก็ใกล้ใกล้แหล่งชุมชนนะครับใกล้แหล่งชุมชนมี มีหมู่บ้านนะครับที่เขาสร้างไว้แล้วหรือว่าเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในอำเภอนะครับก็คือไม่ได้เปี่ยวมากอย่างเงี้ยอย่างของผมที่อำเภอพลมันก็จะอยู่ใกล้อะไรล่ะ ใกล้ หมู่บ้านจัดสรรนะครับ สองสาม โครงการแล้วก็หมู่บ้านเอื้ออาทรแบบเนี้ยคือผมจะอยู่ผมจะอยู่แถวนั้นนะครับแล้วผมจะดูพิจารณาอีกก็คือ หอพักอย่างแบบเนี้ยหอพักเนี่ยผมก็จะดูว่าเอ้ยมีคนเช่าเต็มไหม แสดงว่าถ้าเกิดว่ามีคนเช่าเต็ม ผมก็จะลองไปสำรวจไปสอบถามว่าคนเช่าส่วนมากเนี่ย ทำงานที่ไหนอยู่อยู่ไหนอย่างเงี้ยคือแสดงว่าถ้าเขาทำงานอยู่ที่บริษัทใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโรงงาน โรงงานเย็บผ้าหรือว่า ทำงานธนาคารนะครับทำงานพวกรัฐวิสาหกิจรัฐวิสาหกิจแบบเนี้ยแสดงว่าเขามาพักถ้าเกิดว่าเรานะครับหาบ้านนะครับที่ราคา ไม่แพงผ่อนผ่อนผ่อนพอที่เขาผ่อนได้ แทนที่ว่าเขาจะจ่ายค่าอะไรนะค่าหอพักใช่ไหมเขาก็มาเพิ่มตรงเนี้ย ผ่อนบ้านแล้วก็เป็นบ้านของตัวเองนะครับอันนี้ผมก็จะดูนะครับดู พวกหอพักพวก บ้านพักด้วยนะครับอันนี้ก็จะดูด้วยนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งผมก็จะดูโรงแรมนะครับว่าโรงแรมเนี่ยอย่างอำเภอพลเนี่ยมีโรงแรมแบบ สามสี่โรงแรมแสดงว่าถ้ามีโรงแรมเยอะเนี่ยมีโรงแรมใหญ่ก็แสดงว่าเป็นเมืองใหญ่ใช่ไหมพอที่คนเข้ามาสัญจรมาพักอาศัยแสดงว่าเป็นเมืองที่มันจะต้องใหญ่ขึ้นนะครับอันนี้คือแหล่งที่อยู่อาศัยนะครับให้เราไปพิจารณาว่าไอ้ที่ของเราเนี่ยที่จะซื้อนะครับอยู่แถวนั้นเนี่ยนะครับมีที่พักอาศัยอยู่เยอะไหมนะครับแล้วถ้า ที่พักเยอะก็แสดงว่าโอกาสที่เขาเนี่ยนะครับจะมาซื้อเรานะครับแทนที่เขาจะไปเช่าเนี่ยมาซื้อเราก็เยอะเหมือนกันนะครับ แหล่งที่สามนะครับที่ผมจะต้องดูนะครับแหล่งที่สามก็คือแหล่งเล่นนะครับแหล่งเล่นนะครับ แหล่งเล่นนะครับที่ผมจะต้องดูก็คือแหล่งเล่นแหล่งเล่นมีอะไรก็คือแหล่งเล่นเนี่ยแหล่งเล่นแหล่งเที่ยว ก็จะดูมีห้างไหมนะครับมีห้างสรรพสินค้าไหมแบบนี้ฮะ แล้วก็มีพวกร้านอาหารนะครับร้านอาหารดังๆเยอะไหมนะในอำเภอนั้นนะครับถ้ามีเยอะก็แสดงว่ามีคนอยู่อาศัยแล้วก็กินกินเยอะนะครับแล้วก็ผมก็จะดูร้านกาแฟนะครับร้านกาแฟเนี่ยถือว่าบ่งบอกถึง อะไรนะ ไอไอ ของไอ้ลูกค้าได้นะครับรสนิยมอ่ะของลูกค้าได้ถ้าเกิดว่ามีร้านกาแฟนะครับร้านนี้ก็หรูร้านนั้นก็หรูก็แสดงว่าคนในพื้นที่นั้นน่ะนะครับมีอำนาจเอ้ยมีความสามารถที่จะซื้อบ้านหรือผ่อนบ้านได้นะครับคือร้านกาแฟเนี่ยมันจะบ่งบอกถึงรสนิยมนะนะอย่างสมมติว่าร้านกาแฟเนี่ยอยู่อยู่ที่เมืองพลเนี่ยมีอเมซอน ห้า ห้าอเมซอนนะครับแล้วก็มีเซเว่นอยู่ หก เจ็ดอเมหก เจ็ดเซเว่นนะครับแสดงว่ามันเป็นเมืองที่ใหญ่มากนะครับ แล้วนะครับพวกนี้แล้วก็มีห้างโลมีห้างโลตัสขนาดกลางเนี่ย นะครับใหญ่มากนะครับหนึ่งแล้วก็มี อะไร ท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับก็เปิดแข่งกันก็อยู่ใกล้ๆกันเลยนะครับแล้วก็มีเอกชนมาสร้างเป็น เกี่ยวกับพวกโรงงานผลิตไฟฟ้านะครับ อะไรพวกนี้เยอะแยะเลยนะครับฉะนั้นพวกนี้ให้เราพิจารณาแหล่งเล่นนะครับแหล่งเล่นนะครับคือเพราะว่าถ้าแหล่งเล่นเนี่ย เวลานั้นเราไปสำรวจดูเสาร์อาทิตย์ดูตอนเย็นอย่างเงี้ยอย่างผมไปท็อปเมืองพลเนี่ยโอ้ยคนจะเยอะมากนะครับแสดงว่าเป็นเมืองที่ใหญ่นะครับโอกาสที่จะมีคนอยู่อาศัยหรือว่าเราสร้างบ้านขายเนี่ยก็โอกาสที่จะมาซื้อเรามีเยอะนะครับโอเคนะครับอันนี้คือ แค่ข้อที่หนึ่งนะก็คือนะครับคือให้ผมเน้นตรงนี้เลยนะครับนี่นะผมใช้แล้วได้ผลเลยให้เราไปศึกษาตรงนี้ก่อนนะครับ อันที่สองนะครับต่อมานะครับก็คือนะครับจะเป็นการหาลูกค้าทั้งออฟไลน์แล้วก็ออนไลน์นะครับออฟไลน์นะครับออฟไลน์เนี่ยผมก็จะมี แผ่นป้ายนะครับแผ่นป้ายแต่มันไม่เยอะนะครับสมัยก่อนเนี่ยจะติดแผ่นป้ายเยอะนะครับแต่เดี๋ยวนี้มันแพงเหมือนกันนะ ผมก็เลยแผ่นป้ายเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งผมก็จะ ติดไว้เป็น จุดสำคัญว่าจุดตรงไหนนะครับสำคัญมีคนอยู่ตรงไหนแบบนี้ก็คือให้เราเอาไปติดไว้นะครับอยู่หน้าโครงการทางเข้าหน้าโครงการอยู่หน้าโรงพยาบาลอยู่หน้าไออะไรที่เกี่ยวกับว่าจะมีคนมาซื้อเราอะนะครับอยู่อยู่หน้าโรงงานอยู่โรงงานผลิตรองเท้าแบบนี้นะครับเราก็เอาไปติดไว้นะครับ ประมาณ ห้าหก จุดหรือเจ็ดจุดก็แล้วแต่ของเราฉะนั้นก็คืออันนี้แบบออฟไลน์นะครับแล้วออฟไลน์อีกอันหนึ่งที่ผมใช้แล้วก็มักจะได้ผลนะครับก็คือนะครับอันนี้นะครับให้เรานะครับนำไปใช้ได้นะครับคือผมจะใช้ นายหน้านะครับนายหน้าตัวจริงนายหน้าตัวจริงเนี่ยหมายถึงว่าคนที่อยู่ในพื้นที่นั้นคือเขามีอาชีพเป็นนายหน้าจริงๆก็คือ ไม่ว่าจะฝากที่ดินขายบ้านขายอะไรพวกนี้คือเขาจะต้องไปหา คนคนนี้ที่อยู่ในพื้นที่นั้นฉะนี้ฉะนั้นเนี่ยคือเราหาคนประเภทนี้ให้เจอนะครับให้เจอนะครับแล้วเราก็ ให้เขาขายนะครับอันนี้คือแบบนายหน้าจริงนะครับแล้วก็อีกแบบหนึ่งคือนายหน้าจำเป็นนะครับนายหน้าจำเป็นก็คือนะครับ เพื่อน เพื่อนที่เรารู้จักนะครับ เราก็ฝากเขาขายว่าเขาทำงานอยู่โรงพยาบาลใครอยู่โรงพยาบาลแล้วเรารู้จักก็ฝากเขาขายนะครับเออหรือว่าทำงานอยู่ที่โรงเรียนนี้รู้จักแล้วก็ฝากเขาขายนะครับอันนี้คือนายหน้าแบบจำเป็นนะครับ เวลาขายได้เนี่ยเขาก็ เราก็ให้ค่าตอบแทนเขานะครับแล้วก็นายหน้าอีกที่จำเป็นนะครับอีกอันนึงนะครับคือคือขาดไม่ได้คือตัวเรานะครับตัวเราเนี่ยพยายามจะต้องออกไปพบปะสังสรรค์หาคนนั้นคนนี้นะครับเดินนะครับไปในตลาดไปกินข้าวไปนั่งก็คือ ไปคุยพูดคุยนะครับพูดคุย แต่ก่อนผมเป็นคนพูดไม่เยอะ ตั้งแต่ทำธุรกิจเนี้ยไปเจอไหนผมก็จะพยายามรู้จักคนเยอะๆพอไปเสร็จปุ๊บเราก็พยายามพูดถึง ในในโครงการของเรานะครับที่เขาทำเอ้ยที่เราทำเพราะว่าเวลาอะไรอ่ะเราไปนั่งเสร็จปุ๊บเขาก็จะถามว่าเอ้ยเสี่ยลุงเป็นไงสบายดีไหมช่วงนี้ไม่เห็นเลยทำอะไรอยู่นี่ก็เป็นโอกาสของเราแล้วเราก็จะต้องอ๋อตอนนี้ผมสร้างบ้านขายครับอยู่ที่อำเภอแวงน้อยนะครับสร้างบ้านขายแล้วก็ตอนนี้กำลังจะทำอยู่ที่อำเภอพลนะครับมีจำนวนหกหลังตั้งอยู่แถวบ้านเอื้ออาทรคือเราพูดไปทีเนี้ยคนนี้เขาก็ได้ยินนะครับเขาก็คนเนี้ยเขาก็จะไปพูดต่อนะครับเขาก็ได้ยินแล้วเราไปเจออีกคนแบบนี้สองสามคนสี่คนนะครับวันหนึ่งเนี่ยเป็นสิบคน ถามว่าสิบคนนั้นน่ะจะต้องไปพูดคุยแล้วก็ต้องไปพูดคุยกระจายกันไปอีกฉะนั้นก็คือคนก็ก็จะรู้จักเราเราเยอะขึ้นนะครับอันนี้เนี่ยผมผมใช้แล้วได้ผลนะครับ เราเราอย่าไปอายว่า ทำโครงการแล้วเนี่ยแค่หนึ่งหลังสองหลังเนี่ยคือเราอย่าอายนะครับคือเราไปเจอใครเราไปพูดคุยว่าเราทำตรงนั้นตรงนี้อยู่คือเราไป present น่ะนะอันนี้ได้ผลนะ นะให้ให้จำไว้เลยนะครับอันนี้แบบ ออฟไลน์นะครับส่วนออนไลน์นะครับส่วนออนไลน์เนี่ยก็คือนะครับเราก็จะต้องอมีเพจ มี Facebook ของเรามี Facebook ส่วนตัวแล้วก็แล้วเราก็ตั้งเพจของโครงการตรงนั้นนะครับโดยสมมติว่าอย่างของผมผมใช้ ชื่อเพจว่าเกสร Property อย่างเงี้ยผมก็จะเวลาเรามีความเคลื่อนไหวอะไรยังไงเราก็จะโพสต์ลงไปในในนี้โพสต์ขายลงไปในนี้นะครับฉะนั้นใครที่ว่านะครับจะทำธุรกิจอะไรนะครับเดี๋ยวนี้นะครับเราปฏิเสธไม่ได้เลยว่านะครับ Facebook เนี่ยมีส่วน สำคัญหรือมีส่วนเกี่ยวข้องอันดับต้นๆนะครับของประเทศเลยนะครับเพราะว่าคนเนี่ยใช้เวลาอยู่แต่ในมือถือนะครับค้นหาแต่ในมือถือฉะนั้นเรานะครับจะต้องมาคิดนะครับว่าเราเนี่ยจะเอาข้อมูลของเราเนี่ยลงไปในมือถือเขาได้ยังไงนะครับอย่างออฟไลน์เนี่ยคือเราติดป้ายไว้คือเขาผ่านไปเขาถึงเห็นนะครับแต่ ออนไลน์เนี่ยเขานั่งอยู่ในห้องนอนอยู่ในห้องดึกดึก ดื่นนะครับนอนตื่นขึ้นมาตีหนึ่งตีสองเขาก็สามารถมาเปิดแล้วก็เห็น Facebook เห็น ที่เรา โฆษณาไปได้ฉะนั้นคือมันเจาะลึกลงไปถึงถึงข้างในเลยนะครับฉะนั้นก็คือนะครับ ออนไลน์เนี่ยคือเราปฏิเสธไม่ได้ที่ว่านะครับ จะไม่มีนะครับจำเป็นจะต้องมีนะครับอลองไปถามดูหรือว่าไปดูทุกธุรกิจเลยนะครับทุกวันนี้จะต้องขายแบบออนไลน์แล้วครับนะอย่าง ร้านวัสดุผมเนี่ยนะแต่ก่อนเนี่ยมีแต่โทรมาสั่งทุกวันนี้ไม่ครับสั่งทางเฟซนะครับสั่งทางไลน์โอนเงินทางโทรศัพท์แบบเนี้ย นะฉะนั้นคือเดี๋ยวนี้มันพัฒนามันเปลี่ยนไปฉะนั้นของเราเหมือนกันถ้าทำโครงการสร้างบ้านขายเรานะครับ ก็ต้องมี Facebook ส่วนตัวแล้วก็มีเพจเพื่อที่จะตั้งนะครับแล้วเราสามารถที่จะ ยิงโฆษณาได้ด้วยแต่ถ้า Facebook ส่วนตัวเนี่ยยิงโฆษณาไม่ได้นะครับเราต้องตั้งเพจพอตั้งเพจเสร็จปุ๊บเรายิงโฆษณาในพื้นที่ตรงนั้นนะครับหรือว่าพอเรามีเพจแล้วนะครับเราสามารถที่จะ search search ในพื้นที่นั้นดูก่อนว่าการที่เราจะหาลูกค้าเบื้องต้นเนี่ยนะครับเราก็อาจจะ search เข้า พิมพ์นะครับแล้วก็โพสต์เข้าไปในกลุ่มพื้นที่นั้นๆว่าถ้าเรามีโครงการแบบนี้นะครับจำนวนกี่หลังแบบนี้ราคาเท่านี้โอเคไหมครับมีใครสนใจไหมครับคือเรานะครับยิงเข้าไปในนะครับโพสต์เข้าไปในกลุ่มสาธารณะในเขตพื้นที่นั้นๆดูก่อนแล้วก็ โพสต์เข้าไปใน Facebook ส่วนตัวของเรานะครับดูนะครับกระแสตอบรับเบื้องต้นก็ยังได้เห็นไหมครับโอเคไหมนะฉะนั้นนะครับ ออนไลน์ออฟไลน์ห้ามทิ้งเด็ดขาดนะครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับ ยุคนี้นะครับโอเคผ่านมาแล้วสองข้อเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นยังไงบ้างได้ความรู้กันบ้างหรือเปล่าเนี่ยนะ บางทีก็พูดไปโม้ไปนะนะโอเคมาดูข้อที่สามเลยนะครับ ขายให้คนรู้จักนะครับขายให้คนรู้จักนี่แหละนะครับอาจจะเป็น ที่เราเคยรู้จักคบมา หากันแล้วบ้านใกล้เรือนเคียงกันร้านก๋วยเตี๋ยวตรงนั้นร้านข้าวตรงนี้นะครับหมอคนนั้นนะครับพยาบาลคนนี้นะครับหรือว่าที่ที่ทำงานเก่าแบบนี้คือนะครับเราจะขายให้กลุ่มนี้ ก็ได้นะครับก็มีเหมือนกันเหมือนกับ ออฟไลน์ที่ผมบอกคือเราไปเราทำอะไรให้เราพูดพยายามพูดแล้วก็บอกนะครับคนนั้นคนนี้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วคนที่รู้จักเนี่ยครับนี่นะครับเราก็จะรู้จักข้อมูลเขาดีว่าคนนี้ทำงานแบบนี้เงินเดือนเท่านี้เป็นหนี้เท่านี้นะครับแล้วก็ มีเมียอยู่ที่นี่มีผัวอยู่ที่นี่ จะจำเป็นจะต้องซื้อบ้านนะครับเพราะว่าเช่าเขาอยู่เนี่ยคือเรารู้ข้อมูลลึกๆของคนที่เรารู้จักแบบนี้นะอันนี้จะเป็นโอกาสที่ดีนะครับ ให้เราเสนอขายบ้านนะครับแล้วทุกคนในสามข้อนี้ คนใดคนหนึ่งเนี่ยก็จะมาเป็นลูกค้าเราโดยอัตโนมัตินะครับอันนี้คือผมใช้สาม สามหัวข้อเนี่ยนะครับ ได้ผลนะครับมาทุกโครงการนะครับอย่างโครงการแวงน้อยเนี่ยก็ เป็นคนที่รู้จักด้วยแล้วก็เป็นคนที่ติดตามทาง Facebook เพจของเกสร Property ด้วยคือเขารู้ความเคลื่อนไหวของเรานะครับตั้งแต่ผมเริ่มทำนะครับเราทำอะไรเรา present อะไรตั้งแต่รากฐานนะครับไปเรื่อยๆเขาเขาดูเราอยู่นะครับเขาดูเราอยู่นะครับบางทีเนี่ยเราโพสต์ลงไปไม่เห็นมีมีคนกดไลค์นะครับกดแชร์เราก็อย่าไปตกใจหรือว่า เป็นกังวลว่าเอ้ยเราโพสต์ไปเราอันนี้ไปไม่เห็นมีใครดูคือเขาเลื่อนดูเราอยู่นะครับ จนเราทำไปแล้วนะครับคนเนี้ยลูกค้าคนเนี้ยนะครับจนอดใจรอไม่ไหวนะครับเลยจะต้องมาจับจองเห็นไหมฮะ อย่างคนลูกค้านะครับคนที่สองนะครับเมื่อวานนะครับเขาก็ดูนะครับพอเขาดูแล้วเนี่ยเนี่ยเมื่อเมื่อวานเขาก็มาดูพื้นที่นะครับมาดูทำเลว่าผมกำลังสร้างตรงนี้ขึ้นโครงสร้างอยู่เนี่ยเนี่ยคือเขาก็จะเห็น ความเคลื่อนไหวของเราทาง Facebook นะครับฉะนั้นนะครับวันนี้นะครับสามเคล็ดลับนะครับหรือสามวิธีในการหาลูกค้านะครับนี่ครับสามเคล็ดลับนี้ไม่ยากนะครับการหาลูกค้ามาซื้อบ้านไม่ยากคือเราหานะครับอยู่ในสามกลุ่มนี้แหละเว้นแต่ว่าเราจะ เอาไปแตกแขนงหรือว่าดัดแปลงไปปรับปรุงใช้ในพื้นที่ของของเราเพื่อที่จะให้ เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับโอเคไหมฮะนี่ฮะสามข้อนี้นะครับ หรือว่าใครอยากจะเรียนรู้นะครับในการหา ลูกค้านะครับแบบลึกๆแบบละเอียดแล้วก็วิธีการหาที่การหาแหล่งเงินทุนนะครับก็สามารถที่จะ เรียนได้นะครับก็คือผมตอนนี้ผมเปิดอยู่สองแบบก็คือสองคอร์สคอร์สแบบเรียนออนไลน์นะครับก็สามารถที่จะลงเรียนแล้วก็ เรียนได้ทุกที่ทุกเวลาย้อนดูกลับได้หรือว่านะครับอยากจะเข้าอบรมมาดูหน้างานมาดู มาดูการก่อสร้างจริงนะครับสอนวิธีการอ่านแบบถอดแบบบ้านเนี่ยครับก็คือมาอบรมได้ผมจัดของเดือนนี้ก็คือสิบเจ็ดกับสิบแปดนะครับสิบเจ็ด สิบแปดเดือนนี้นะครับฉะนั้นใครอยากจะนะครับมีความรู้พวกนี้สามารถลงเรียนได้นะครับทั้งหมดทั้งสองคอร์สโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับฝากความรู้ดีๆไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยว คลิปหน้าเจอกันอีกทีนึงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ